สวัสดีค่ะสวัสดีท่านด้วยนะคะวันนี้นะคะอยู่กับ เก็บ รายการเมฟเฟชั่นนะคะวันนี้นะคะเราจะมา โปรโมทช่องนะคะโปรโมทช่องนะคะโอเคค่ะไปดูเลยนะคะเราจะมาโปรโมทช่องเกลแฮปปี้แฮปปี้นะคะโอเคจัดมา เขียนตามเลยนะคะถ้าใครขี้เกียจเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ โอเคโอเค ดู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  ดูก็ช่องนี้นะคะเกลแฮปปี้แฮปปี้นะคะ10วิดีโอสมาชิก74คนนะคะอันนี้เลยนะคะ โอเคกดเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะคุณก็กดติดตามเขาด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ก็นะ เก็บพัสดุอะไรนะคะ ก็ดูไปเลยนะคะดูไป ดูไป แล้วก็นาทีหนึ่งนาทีวิสกุชิได้กี่ชิ้น ก็อะไรประมาณนี้นะคะก็โอเค ต่อมานะคะเราก็จะโปรโมทช่อง เดี๋ยวดึงต่อมานะคะเราจะมาโปรโมทช่องเอมิลี่นะคะเอมิลี่ โอเคค่ะเอมิลี่นะคะก็ข้างบนเลยนะคะก็นี่ข้างบนนะคะ เนี่ยไอคนเนี้ยนะคะ กดเข้าไป ก็กดติดตามเขาด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วย คลิปจะมาทุกวันที่เรามีคลิป เข้าใจคิดโอเคก็จะมีแจกไทยมาไทยมา what โมนิโมนิพัสดุจ้าพัสดุรีวิวปาแมน by เอมิลี่โอเค ต่อมา ไปดูกัน ต่อมานะคะจะโปรโมท Most FM Happy นะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ลิงก์คลิปด้วยนะคะก็กดติดตามเขาด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยโอเคคลิปเขาก็จะมีเท่าไหร่ไม่รู้ช่างมันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ ดึง